สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ กะตอนนี้กะกำลังเตรียมความพร้อมครับพี่น้องกะ อาจารย์มอสครับ กำลัง
เดี๋ยวเสียใหญ่
ทดสอบระบบเสียงครับพี่น้อง
โทรศัพท์ก็ตาย
ว่าได้เสีย
ว่าเสียบสองบ้าน บ้านไหนสองหนึ่งกูเนี่ย
มันเป็นหัวอันนั้น
บ่บ่เปิดหรอก
เปิดเพลงฟังไงนะ แต่ที่ตู้บลูทูธเขาเนี่ยเปิดเพลงฟังเนาะ
สี่เจ็ดสี่แปดนี่แหละสี่เจ็ดสี่แปด
มาแล้วเบื่อลูกเจ้า
น้องอลิศยังบ่นอนครับออกมาแล้ว
สี่เจ็ดสี่แปดนั่นแหละ
ได้ยินเสียงหันครับเลยออกมา
หัวเสียบแน่ ไอ้พ่อ เขาเป็นแจ็คโค้ด
ตอนนี้ก็ดังแล้วครับพี่น้อง มีเสียงขึ้นมาแล้วครับ
เก็บของ
งั้นแค่นั้นเรียบร้อย รอคันนี้
ก็ขณะนั้นก็สำเร็จแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะเซ็นลูกพี่
ยังอีกสามเซน
โอเคนะผมไป มิกมิกมิก ไม่รู้เลย
อะไรกันทำว่าแต่พักตู้
กะติดนะครับ แบงเดี๋ยวแบง แบงก็ติดแล้วครับ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ยังเหลือคันนั้นครับพี่น้องก็เหลือสายอีกสามเซนครับพี่น้อง ต่อสายเสร็จก็ จะทำการทดสอบระบบครับพี่น้อง
ไม่ได้ใส่
ก็เสร็จแล้วก็จะเก็บของแล้วก็ออกเดินทางเลยครับพี่น้อง
ใส่ชี้ก้อนเหมือนเลย
เบียดมันจะเบียด มันเบียด
นั่นก็กำลังเก็บตู้ครับ เก็บของแล้วก็เก็บตู้ครับ เครื่องปั่นไฟก็เสร็จแล้วครับ สำหรับเครื่องปั่นไฟก็น่าจะเอาไปสองคันครับพี่น้องเพราะว่า เอาไปทดสอบทั้งสองคันครับ ไปทดสอบระบบ แต่ว่าเครื่องปั่นไฟน่าจะเดินทางไปมื้ออื่นครับพี่น้อง สำหรับคันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับพี่น้อง เสียงเสริมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ ต่อตู้เก็บสายเรียบร้อยทุกอย่างครับ ก็จะเก็บของคันนั้น รอครับแล้วก็มาทดสอบคันนี้ครับพี่น้อง พอคันนี้เสร็จก็เดี๋ยว เดินทางเลยครับ
โอ้เสียงต่อเสียงมวนเหรอ มวนแล้วคนต่อสายนี่
ผมลองต่อสายหรือเปล่า ตัดไปเนาะ
เอ๊ะ
เอาอันนี้ต่อเบียดหรือเปล่า
เนี่ย
เอาตายมันมีเส้นนึงมันไหนมันมันจำตึงแต่ว่ามันยังน้อยจะนำต่อ ถ้าเอาก็โอเคเลยถ้าเอาก็ต่อ
ก็เหลือแค่
แต่ว่าต่อมันต่อใส่ต่อมาสองนี่ไหม
แจ็คสามหัวครับ
มันต่อต่อมันต่อสองนี่ต่อ
เหลือแค่สามเส้นครับ
ครับ
เบสแล้วก็เสียงกลาง
ต่ออีก ถึงกลางไหม มันเนี่ยถ้าเอาเกิดเราเอาลากมาจำดาบอย่างมันที่
เพราะว่า
มันหอดอยู่
ฝั่งนี้เราต่อแล้วแล้วครับ
แต่ว่า มัน
ตัวฝั่งนี้ต่อแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
เปิดมันทำอะไรมันตรงตรงนู้น
แย่อยู่แล้วก็ยังเสียต่อ
เหลือแค่เหลือแต่ฝั่งนี้ครับพี่น้องฝั่งเดียวครับ
มีเสียงยังไม่รู้
นึกไว้ลองสองเซนไปลงกับมูลอ่ะ
เออ
เนี่ยรวมมาได้มันเจ๊งผมเลยมาได้ลงกับมูลไปตัดออก
โอเคโอเคใส่เงินเยอะเนาะ เงินเยอะ โอ้แต่สายเงินเราก็ตัดสายต้องเดียวนี่
เก็บไปดิคันไหนพี่เก็บของ
เก็บเนี่ยเก็บรถเก็บ เตรียมตัว บอกว่ากับรถกระบะอยู่
ถอยมากับบอกคุณบอกคุณมาเอาขึ้น
เสีย
ลูกพี่
ว่าแค่บอกให้ว่าก็แค่สี่เสียนได้ไหมเนี่ย
โว้ย ไอ้ไฟชาติถอยรถกระบะมาเอาของแม่ลูกพี่
ท่านไหนถามรถแดงเลย
โอ้ยเอาคันแคบมันจะกว้าง เงี้ย แล้วก็แกมาตู้ ตู้โต้น่ะ
แล้วแกขั้นตอนเดียวแล้วผมก็
เออขั้นตอนเดียวบอกนิดรถ รถเคยมีแต่ละ ส่วนมากน่าจะรถไถ
ไอ้ทองรถอันนี้ดิ แต่นี่เสียกันอยู่ดิ ไม่บอก
แต่แม่งช่วยกันเอาตู ลงแล้วขั้นหนึ่ง
ไอ้สิ่งนะรถเราจะของทุกคนยิงสายทิ้งเลยนะ
ก็ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวนี่การที่ผม
ติดตาม
เออมีเวลาเฮ็ดอยู่คอยเก็บไปก็ได้ก่อนพอโซ่ไปกันเก็บไปนั่งก็ได้
ติดตามเบิ่งเสียงมื้ออื่นนะครับพี่น้อง เพราะอาจารย์มอจะเข้าบ้านแพงในคืนนี้นะครับ
ไปก็ติดหาทุ่มเราอยู่ด้วยกัน
แต่เครื่องปั่นไฟจะเดินทางไปมื้ออื่นนะครับพี่น้อง ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ก็ขอฝาก
เอาละเอาทิ้งไปแล้ว
ติดตาม
เอาอีกละโอ้ย
กันไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง
ไปแล้วเขาลักทิ้งมันยุบฝัน
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขาย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ
บัว